ประชุมใหญ่พรรคเดโม แครตคืนที่ 3 คามาลา
To the America
แฮร์ริสเป็น
we know is possible.
ตัวแทนชิงรองประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการ บารักโอบามาระบุทรัมป์เป็นผู้นำที่ความสามารถไม่ถึง ทรัมป์โต้กลับโอบามาเป็นผู้นำไร้ประสิทธิภาพ หัวหน้า VOA ภาคภาษาไทยวิเคราะห์การประชุมใหญ่พรรคเดโมแครตสะท้อนสถานการณ์ไม่ปกติยุคโควิด -19
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้พบทันโลกกับ Thai PBS World กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทิน
และดิฉันดลยนาบุญนาคค่ะ
คุณนยนาคะเราติดตามการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตมาต่อเนื่องนะคะในทันโลกกับ Thai PBS World เมื่อคืนนี้ตามเวลาสหรัฐเป็นคืนที่ 3 แล้ว และถือว่าเป็นคืนประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองสหรัฐค่ะที่ผู้หญิงผิวสีซึ่งเป็นแอฟริกันอเมริกันและเชื้อชาติเอเชียนอเมริกันก็คือกัมมาลาแฮร์ริสได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการเพื่อที่จะชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับโจไบเดนซึ่งก็ได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการแล้วเช่นเดียวกันนะคะเพื่อที่จะชิงตำแหน่งประธานาธิบดีน่าจะเรียกได้ว่าเป็นคืนของผู้หญิงแห่งพรรคเดโมแครตเลยค่ะคุณดลยนา
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่า acceptance speech ของเธอก็เรียกได้ว่ากินใจใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะคะ เราไปฟังเสียงสักนิดหนึ่งกันค่ะ
The constant chaos leaves us adrift. The incompetence makes us feel afraid. The callousness makes us feel alone. We can do better and deserve so much more. We must elect a president who will bring something different, something better, and do the important work. A president who will bring all of us together, Black, white, Latino, Asian, Indigenous, to achieve the future we collectively want. We must elect Joe Biden.
เป็น
Let's fight with
คำกล่าวสุนทรพจน์ที่กินใจผู้สนับสนุนมากๆเลยนะคะ และนอกจากนี้คามาลา แฮร์ริสก็ไม่ลืมที่จะโจมตีความล้มเหลวของนายทรัมป์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการปัญหาต่างๆ ตั้งแต่เรื่องโควิด -19 รวมถึงความไม่เท่าเทียมเรื่องของเชื้อชาติด้วยนะคะ
เป็น mission เป็นภารกิจสำคัญนะคะกับการขึ้นมารับในฐานะที่จะเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครตอย่างเป็นทางการและกัมมาลาแฮร์ริสเนี่ยไม่ลืมที่จะย้ำจุดแข็งของตัวเองค่ะคุณดลยนาก็คือความเป็นผู้หญิงผิวสีเพราะว่าพ่อมาจากจาไมกาแม่มาจากอินเดียทำให้มีความผสมผสานในเรื่องเชื้อชาตินะคะก็ถือได้ว่าเป็นผู้หญิงแอฟริกันอเมริกันเชื้อสายเอเชียนอเมริกัน
ค่ะ
และความหลากหลายทางเชื้อชาติเนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดเด่นของกัมลาแฮร์ริสในช่วงเวลานี้ที่สังคมสหรัฐกำลังเผชิญแรงกดดันเรื่องการเหยียดเชื้อชาติอย่างหนักจากกรณีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์เพราะฉะนั้นก็เป็นหมุดหมายของพรรคเดโมแครตค่ะว่าถ้านำตรงนี้เป็นจุดแข็งแล้วก็อาจจะได้เสียงสนับสนุนจากคนอเมริกันที่จะออกไปใช้สิทธิ์กันในครั้งนี้ค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณณัฐฐาค่ะคือตั้งแต่คืนแรกของการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตก็จะเห็นว่า Key Speaker แต่ละคนเป็นผู้หญิงทั้งนั้นเลย ซึ่งก็เป็นจุดแข็งที่จะช่วยดึงดูด ประชาชนให้ลงมาลงคะแนนให้กับโจไบเดนนั่นเอง
ค่ะกัมลาแฮร์ริสนี่มีความโดดเด่นอย่างมากนะคะเพราะถือว่าเป็นผู้หญิงที่สร้างประวัติศาสตร์ในชีวิตการทำงานนอกเหนือไปจากประวัติส่วนตัวปีนี้อายุ 55 ปีค่ะและเป็นวุฒิสมาชิกที่ทำงานอย่างต่อเนื่องเป็นนักกฎหมายเติบโตมาจากการทำงานด้านกฎหมายเริ่มต้นชีวิตการเมืองจากการทำงานด้านกฎหมายแล้วก็ขึ้นเป็นอัยการสูงสุดผู้หญิงคนแรกค่ะที่นครซานฟรานซิสโกก่อนที่จะมาเป็นวุฒิสมาชิกจากรัฐแคลิฟอร์เนียก็ถือว่าเป็นผู้หญิงคนแรกอีกเช่นกันค่ะคุณดลยนาคะ
ค่ะก็สร้างประวัติศาสตร์ในหลายช่วงหลายตอนของเธอเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ต้องบอกนะคะว่าโจไบเดนเลือกคนไม่ผิดจริงๆ เพราะว่าเธอก็คงจะเป็นฐานเสียงให้กับคนที่เป็นชาวผิวสี แล้วก็ผู้หญิงที่เปรียบเสมือนว่า มองเขาเหมือนเป็นไอดอลด้วย
ค่ะคือในช่วงเวลานี้ที่โจไบเดนอายุถึง 77 ปีก็คาดการณ์กันนะคะว่าจะต้องมองว่าคนที่จะมาเป็นผู้สมัครเพื่อชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีต้องมองไปถึงอนาคตของพรรคเดโมแครต เพราะว่าถ้าสมมุติว่าโจไบเดนชนะการเลือกตั้งในครั้งนี้บวกไปอีก 4 ปีข้างหน้าก็จะอายุประมาณ 82 ปีถึงปีนั้นในปี 2024 ก็อาจจะอายุมากเกินไปที่จะลงสมัครในสมัยที่
ค่ะ
2 เพราะฉะนั้นก็เป็นเสมือนการสร้างทรัพยากรสร้างบุคคลที่มีศักยภาพสูงอย่างกัมลาแฮร์ริสให้เข้ามาชิงชัยในฐานะที่เป็นคู่หูของโจไบเดนและก็สมัครตำแหน่งรองประธานาธิบดีค่ะครั้งนี้นอกจากที่จะได้เห็นสปีชสุนทรพจน์ของกัมลาแฮร์ริสก็เห็นผู้นำคนอื่นๆของพรรคเดโมแครตออกมา ประสานเสียงร่วมกันเพื่อที่จะสนับสนุนทั้งกัมลาแฮร์ริสแล้วก็โจไบเดนด้วยนะคะ
และก็ไม่ลืมที่จะโจมตีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และก็พรรครีพับลิกันด้วยนะคะ อย่างเช่นบารักโอบามาอดีตประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ ที่ กล้าที่จะโจมตีแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ เราไปฟังเสียงกันค่ะ
For close to 4 years now, he has shown no interest in putting in the work, no interest in finding common ground, no interest in using the awesome power of his office to help anyone but himself and his friends. No interest in treating the presidency as anything but one more reality show that he can use to get the attention he craves.
เจ็ บ
Donald Trump hasn't grown into the job because he can't. And the consequences of that failure are severe.
เรียกได้ว่าเจ็บแสบเลยทีเดียวนะคะ และอาจจะเป็นครั้งแรกค่ะที่บารักโอบามาเอ่ยถึงนายทรัมป์โดยเรียกชื่อและก็โจมตีแบบไม่อ้อมค้อมอีกต่อไปนะคะ แล้วก็โอบามาเองก็ยังเป็นประธานาธิบดีที่ยังได้รับความนิยมอยู่มาก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในตำแหน่งแล้วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้โอบามาก็ยังย้ำด้วยนะคะว่าผลจากช่วงที่นายทรัมป์เป็นประธานาธิบดีก็จะก่อให้เกิดผลเสียตามมา และความภูมิใจของคนอเมริกันก็กำลังจะลดลงด้วยนะคะ นั่นก็คือเหตุผลค่ะว่าทำไมนายโอบามารวมถึงสมาชิกพรรคเดโมแครตหลายคนด้วยกันถึงพร้อมใจที่จะ convince ให้ชาวอเมริกันไปเลือกตั้งให้ได้ในปีนี้ เพื่อให้โจไบเดนเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปนั่นเอง
ค่ะการออกมาสนับสนุนของโอบามาก็มีความสำคัญอย่างมากสำหรับโจไบเดนนะคะเพราะว่าอย่างที่คุณดญนาอธิบายเป็นประธานาธิบดีคนที่ 44 สำหรับบารักโอบามาแล้วยังได้รับคะแนนนิยมอย่างมากคนอเมริกันยังชื่นชอบอย่างมากนะคะโดยเฉพาะคนผิวสีคนแอฟริกันอเมริกันเมื่อออกมาสนับสนุนโจไบเดนบอกว่าเป็นเสมือนเพื่อนสนิทแล้วก็เป็นพี่ชายด้วยนะคะคือใช้ความใกล้ชิดในแง่ของความสัมพันธ์ในเชิงมิตรภาพก็ทำให้คนน่าจะรู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจโจไบเดนมากขึ้นมาถ้าย้อนกลับไปในช่วง
ค่ะ ค่ะ
8 ปีที่โอบามาเป็นประธานาธิบดีก็จะได้เห็นการทำงานเคียงบ่าเคียงไหล่กันในหลายๆขั้นตอนนะคะเวลาออกงานด้วยกันก็จะเห็นความสนิทสนมเกิดขึ้นจริงๆค่ะถ้าได้ย้อนกลับไปดูภาพระหว่างโจไบเดนและบารักโอบามานะคะซึ่งการออกมาแสดงจุดยืนในครั้งนี้ก็เท่ากับการผนึกกำลังของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและมิเชลโอบามาอดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งด้วยที่ให้การสนับสนุนโจไบเดนค่ะและอย่างที่คุณดญนาอธิบายเป็นครั้งแรกจริงๆที่ประธานาธิบดีโอบามามาเอ่ยชื่อนายทรัมป์ตรงๆนะคะก่อนหน้านี้อาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่ว่าก็จะมีมารยาทรักษาระยะห่างมีความสุภาพ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ครั้งนี้ก็คือการปล่อยหมัดเต็มๆเลยแล้วก็โจมตีไปยังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์โดยตรงค่ะ
คือเรียกได้ว่าพูดตรงๆโจมตีตรงๆเพื่อให้คนโหวตให้โจไบเดนนั่นเองแต่ก็ต้องบอกนะคะว่าทั้งบารักโอบามาแล้วก็มิเชลโอบามาแฟนคลับเยอะนะคะเพราะเวลาที่ออกมาพูดในช่วง
ค่ะ
Democratic Convention เนี่ยก็เรียกได้ว่ามี speech ที่กินใจคนดูไม่มากก็น้อยนะคะเนี่ย
ค่ะอีกท่านหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือฮิลลารีคลินตันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นคู่ปรับกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มาตลอดมาคราวนี้นี่โจมตีทรัมป์มากขนาดไหนคะ
ก็เรียกได้ว่าโจมตีไม่แพ้นายโอบามาเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าโจมตีตรงๆเหมือนกันแต่ก็อยากจะรู้แล้วล่ะค่ะว่านางคลินตันได้พูดว่าอย่างไรบ้างค่ะ
For 4 years, people have told me, I didn't realize how dangerous he was. I wish I could do it all over. Or worse, I should have voted. Look, this can't be another woulda, coulda, shoulda election. Remember back in 2016 when Trump asked, what do you have to lose? Well, now we know. Our health care, our jobs, our loved ones, our leadership in the world, and even our post office. But let's set our sights higher than getting one man out of the White House. Joe Biden and Kamala Harris are going to give us so much to vote for.
ซึ่งนางคลินตันก็บอกนะคะว่า เธอก็หวังว่านายทรัมป์จะเป็นประธานาธิบดีที่ดีกว่านี้ แต่ก็น่าเศร้าที่ว่าเหมือนทำได้แค่นี้ค่ะคุณณัฐาและนอกจากนี้เขาก็มี point อย่างหนึ่งก็คือ เขาก็หยิบยกสิ่งที่ประชาชนเคยพูดว่าโหไม่คิดเลยว่านายทรัมป์จะอันตรายได้ขนาดนี้โอ้ถ้ารู้อย่างนี้ฉันน่าจะไปลงคะแนนเสียงเลือกตั้งให้กับพรรคเดโมแครต อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของนางคลินตันที่ได้พูดไปในงานประชุมวันนั้นค่ะ
ค่ะคือถ้าย้อนกลับไป 4 ปีที่แล้วเนี่ยฮิลลารีคลินตันก็เคยช้ำใจมาแล้วนะคะกับระบบการเลือกตั้งของสหรัฐ เพราะถ้าไปดูคะแนน Popular Vote จริงๆ ชนะทรัมป์อยู่ถึง 3 ล้านคะแนน
ใช่ค่ะ
แต่ด้วยระบบการเลือกตั้งในสหรัฐนะคะทำให้ในที่สุดทรัมป์ก็ได้รับชัยชนะไป เพราะเป็นการเลือกตั้งผ่านตัวแทน มาครั้งนี้ก็ต้องพยายามสู้กับทรัมป์แล้วก็ให้คนสนับสนุนโจไบเดนกับกามาลาแฮร์ริสกันอย่างสุดตัวนะคะ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องเป็นคู่ปรับของทรัมป์เช่นเดียวกัน ก็คือแนนซี่เปโลซีก็ออกมาหนุนโจไบเดนเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านางแนนซี่เปโลซีถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นคู่ปรับแล้วก็เป็นศัตรูก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าไม่ว่านายทรัมป์หรือนางเปโลซีจะเจอกันทีไรเนี่ยจะต้องมีเรื่องกันตลอดเลย คราวนี้เรามาฟังกันค่ะว่านางแนนซี่เปโลซีจะพูดว่าอย่างไรค่ะ
We have sent the Senate bills for lower health care costs, for bigger paychecks, for cleaner government, protecting John Lewis's voting rights, and enacting George Floyd Justice and Policing Act. We've sent the Senate bills to protect our dreamers, LGBTQ equality, to prevent gun violence, and to preserve our planet for future generations, and even more. All of this is possible for America. Who is standing in the way? Mitch McConnell and Donald Trump. We have sent the Senate
ประโยคสุดท้ายนี่เด็ดสุดค่ะ แต่ก็เรียกว่ายัง soft กว่าเมื่อเทียบกับมิเชลโอบามา บารักโอบามา หรือแม้กระทั่งฮิลลารีคลินตัน นี่ก็เรียกว่า soft แล้วนะคะสำหรับเปโลซี
ค่ะแนนซี่เปโลซีก็มีอาวุธสำคัญนะคะด้วยความเป็นประธานสภาคองเกรส ก็จะกลุ่มสภาล่างของสหรัฐ เวลาที่จะโหวตกันในระดับสภาพรรคเดโมแครตครองเสียงข้างมากในสภาล่างนะคะ และการทำงานในฐานะที่เป็นประธานสภาคองเกรส ก็จะพยายามกันไม่ให้เสียงของริพับลิกันเนี่ยผ่าน สภาล่างไปให้ได้ ก็เลยได้เห็นการขับเคี่ยว โดยเฉพาะวิวาทะระหว่างประธานาธิบดีทรัมป์และแนนซี่เปโลซีอยู่หลายรอบทีเดียว
ไม่ใช่แค่ในสภานะคะ ใน Twitter ด้วย คือเจอกันทีไรต้องมีเรื่องกันตลอด
ค่ะ ค่ะ
คือเรียกว่าเป็นศัตรูคู่แค้น <laughs> ประจำทำเนียบขาวก็ว่าได้นะคะ และอีกคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันก็คือนางอลิซาเบธ
ค่ะ
วอร์เรนนะคะ ซึ่งเคยเป็นคู่แข่งของโจไบเดนเพื่อที่จะเป็นตัวแทนพรรคเพื่อไปเป็นผู้นำสหรัฐนั่นเอง เราไปฟังเสียงกันค่ะว่าอลิซาเบธ วอร์เรนจะพูดยังไงเกี่ยวกับโจไบเดนค่ะ
Donald Trump's ignorance and incompetence have always been a danger to our country. COVID-19 was Trump's biggest test. He failed miserably. Today, America has the most COVID deaths in the world and an economic collapse. And both crises are falling hardest on Black and brown families. Millions out of work, millions more trapped in cycles of poverty, millions on the brink of losing their homes, millions of restaurants and stores hanging by a thread. This crisis is bad, and it didn't have to be this way. This crisis is on Donald Trump and the Republicans who enable him. On November 3rd, we will hold them all accountable.
อันนี้ก็ตรงๆเหมือนกันโจมตีโดนัลด์ทรัมป์และพรรคริพับลิกันตรงๆเลยว่าเขาล้มเหลวในการจัดการปัญหาโควิด -19 แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างไรค่ะ
เป็นสุนทรพจน์ของอลิซาเบธ วอร์เรนนะคะ ซึ่งถ้าไปอ่านบทความของนักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ยบอกว่าดีที่สุดสำหรับคืนที่ 3 เลย เพราะว่าเต็มไปด้วยเนื้อหาแล้วก็ฉายภาพเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจที่กำลังเกิดขึ้นจากโควิด
ค่ะ
-19 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตที่กำลังเกิดขึ้นที่สหรัฐกำลังเผชิญ
และดูจะเห็นภาพมากที่สุดนะคะว่าการที่รัฐบาลของนายทรัมป์จัดการปัญหานี้ล้มเหลวอย่างไร แล้วก็เห็นเลยนะคะว่าการที่พวกเขาล้มเหลวในการจัดการเรื่องโควิด -19 ส่งผลต่อเศรษฐกิจ ส่งผลต่อคนที่ต้องตกงานไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งโอกาสที่จะทำให้นายทรัมป์พ้นจากตำแหน่งได้ก็คือต้องโหวตให้โจไบเดนนั่นเอง
นั่นสิคะ ก็คงจะต้องดูละค่ะ แต่ว่าไฮไลท์จริงๆเนี่ยจะอยู่ที่คืนนี้นะคะ คุณดนยา เพราะว่าได้เห็นสุนทรพจน์มา
ค่ะ
3 คืนเพื่อประกาศสนับสนุนโจไบเดนยังไม่จบค่ะ คืนนี้ตามเวลาในสหรัฐจะเป็นคืนที่ 4 แล้วก็จะได้เห็นไฮไลท์สำคัญก็คือโจไบเดนเนี่ยแหละ จะออกมากล่าวสุนทรพจน์ เพื่อ บอกว่าตัวเองเตรียมที่จะทำงานอย่างไรนะคะ
และก็ต้องพูดประโยคเด็ดก็คือ I accept your nomination ซึ่งเราคงจะได้ยินคำนี้ในคืนนี้ตามเวลาท้องถิ่นของสหรัฐค่ะ
ค่ะ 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 เอาละค่ะและเพื่อที่จะให้เข้าใจบรรยากาศและความรู้สึกของคนอเมริกันในช่วงเวลานี้ที่ติดตามทั้งผู้สนับสนุนพรรคเดโมแครตพรรครีพับลิกันมองการประชุมใหญ่ครั้งนี้อย่างไรช่วงนี้เราจะคุยกับคุณรัตพลอ่อนสนิทหัวหน้า VOA ภาคภาษาไทยค่ะสดตรงจากกรุงวอชิงตันดีซีค่ะสวัสดีค่ะคุณรัตพลค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ได้ติดตามคืนที่3เนี่ยนะคะไฮไลท์สำหรับคุณรัตพลเลยเนี่ยคือใครคะ
คืนที่ 3 ประธานาธิบดีโอบามานะครับ อดีตประธานาธิบดีโอบามาขึ้นแถลงก็เป็นสิ่งที่คนจับตามองแล้วก็ท่านก็ใช้เวลาพูดนานพอสมควร สิ่งที่น่าสนใจของ speech ของโอบามาก็คือว่า ได้ break from tradition คือไม่ค่อยเหมือนกับที่อดีตประธานาธิบดีคนอื่นที่ร่วม convention ทางการเมือง เพราะว่าปกติเนี่ยมักจะมีการหลีกเลี่ยงกระทบกระทั่ง หรือว่าวิพากษ์วิจารณ์โดยตรงกับประธานาธิบดี แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยประธานาธิบดีอดีตประธานาธิบดีโอบามาได้พูดถึงโดนัลด์ทรัมป์อย่างตรงๆเลยครับ
ค่ะ แล้วถ้าดูภาพรวมของการจัดงานประชุมใหญ่3คืนที่ผ่านมาความพิเศษเนี่ยคืออะไรคะ สำหรับการประชุมในปีนี้
ครับ ความพิเศษครั้งนี้มาพร้อมกับสภาพการที่ไม่เหมือนกับปีก่อนๆนะเป็นครั้งประวัติศาสตร์ที่เหลือเพียงแค่กิจกรรมน้อยมากที่จัดอยู่ในสถานที่จริงที่มิลวอกกี้รัฐวิสคอนซินซึ่งเป็น Battleground State ความพิเศษก็คือว่าส่วนมากเลยเนี่ยจะเกิดขึ้นแบบออนไลน์คือเป็นแบบ virtual ถึงแม้ว่าจะมีการบางคนที่มี speech อาจจะเป็นส่งคลิปมาสด บางคนเป็นคลิปอัดนะครับ แล้วก็มีลูกเล่นที่คนก็พยายามใช้ผู้จัดเนี่ยพยายามใช้เนื่องจากการเป็นออนไลน์ก็ควบคุมบรรยากาศได้ง่ายขึ้น ควบคุมระยะเวลาการพูดของ speaker ได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น อดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันที่ขึ้นชื่อว่ามักจะใช้เวลาพูดเยอะนะครับ ก็พอมาเป็นการส่งคลิปมาก็จะเป็นการที่ควบคุมเวลาได้ อีกประการหนึ่งก็คือ roll call ซึ่ง roll call ก็คือว่าผู้แทนแต่ละรัฐเนี่ยจะได้กล่าวคำสนับสนุนว่าจะเสนอใครเป็นตัวแทนพรรคในการชิงประธานาธิบดี จากเดิมเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนมาร่วมที่ Convention Hall แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นการส่งภาพจากรัฐต่างๆมา แล้วก็ประกาศว่ารัฐนี้สนับสนุนบุคคลผู้นี้ ข้อที่ไม่เหมือนแต่ว่า ได้ใช้ประโยชน์จากการที่ส่งมาจากแดนไกลก็คือว่าสามารถเลือกสถานที่ที่เป็นสถานที่ iconic หรือว่าเป็นที่น่าจดจำอยู่ใน background ได้ อย่างเช่นตัว นายกเทศมนตรีของกรุงวอชิงตันเองเนี่ยนะครับ มาเรียล บราวเซอร์ก็ได้เลือกภาพ Black Lives Matter Plaza เป็นภาพเบื้องหลังนะฮะที่เธอกล่าวคำสนับสนุนโจไบเดนอันนั้นก็เป็นสีสันที่ไม่เคยเห็นอีกอย่างหนึ่งถ้าย้อนกลับไปวันแรกเลยเนี่ยยังได้เห็นการเริ่มรายการด้วยการส่งคลิปเพลงประสานเสียงเพลงชาติสหรัฐนะฮะเป็นจอคอมพิวเตอร์อย่างเหมือนที่เราคุยกันเนี่ยแล้วก็เป็นภาพคนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติร่วมร้องประสานเสียงเพลงชาติอเมริกันเพื่อเปิด DNC ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะ นับจากวันนี้จนถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐวันที่ 3 พฤศจิกายนนี้ จะมีเหตุการณ์ไหนที่เราควรจะจับตามองเป็นพิเศษไหมคะ
ครับอย่างระยะสั้นก็สัปดาห์หน้านะครับมีการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันก็จะได้เห็นประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แถลงรับตำแหน่งและผู้ที่จะมาขึ้นเวทีก็เป็นบุคคลที่มีแฟนๆรีพับลิกันเยอะอยู่ก็คืออีวานกาทรัมป์แล้วก็โดนัลด์ทรัมป์จูเนียร์จากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดีเบตน่าสนใจที่จะได้เห็นโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็โจไบเดนดีเบต ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือการ ประชัน ฝีปากกันระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับรองประธานาธิบดีไมค์เพนส์ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากเช่นกันส่วนประเด็นเรื่องสำคัญในอเมริกาตอนนี้เนี่ยก็ยังคงจะต้องเป็นจับตาดูนะครับว่าเรื่อง แผนกระตุ้นเศรษฐกิจของผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดจะเป็นอย่างไรแล้วก็การเดินเกมทางการเมืองระหว่างริพับลิกันที่คุมเสียงข้างมากในวุฒิสภาสูงแล้วก็เดโมแครตที่คุมเสียงข้างมากในสภาล่างเนี่ยจะหาจุดเชื่อมต่อกันได้ไหมเพื่อที่จะผลักดันให้เกิดนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบที่2สำหรับคนอเมริกันครับ
ค่ะ
เอาละค่ะ ขอบคุณคุณรัตพลมากนะคะ ที่ร่วมรายการสดๆ ตรงๆ จากกรุงวอชิงตันดีซีค่ะทำให้เราได้เข้าใจภาพการประชุมใหญ่ของพรรคเดโมแครตและแนวทางการขับเคี่ยวทางการเมืองที่กำลังเกิดขึ้น ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
และทั้งหมดนี้นะคะก็คือทันโลกกับ Thai PBS World ค่ะ คุณณัฐฐาและดิฉันดลยนาลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ